หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆ อีกเช่นเคยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันประมาณสักวันสองวันนะครับ วันนี้นะครับคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเฮลิคอปเตอร์มือสอง นะครับลำนี้มาแล้วนะครับ ที่ผมทำเป็นคลิป short ลงในช่องของผมในเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ลำนี้ ราคานะครับผมบอกเลยดีกว่าพร้อมบินเลยนะมีวิทยุให้ด้วย นะครับแล้วก็มีแบตให้อีกหนึ่งก้อนเป็นก้อนนี้เลย อยู่ที่สี่อ่าอยู่ที่ อ่าเจ็ดพันถ้วนนะครับ เบสอ่ะก็จะมีตำหนินะครับมีรอยตรงนี้ แต่บินได้ปกติแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนอยากจะเปลี่ยนเบสใหม่ก็ได้นะครับ ก็ อาจจะเพิ่มนิดนึงนะครับในส่วนของเบสผมเอาแค่ค่าเบสก็พอนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นของ TAROT อะไรก็โทรมาคุยกันนะครับ ลำนี้นะครับผม แก้ mechanic ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมได้มาเนี่ยผมก็จะต้องมาดู servo สามตัวยกพีเนี่ย ก็คือน็อตข้างบนมันหายไป หนึ่งจุดห้า นะครับไม่มี servo มันก็เลยกระดกกระเดกกระดกกระเดกเวลาบินนะครับตอนบินครั้งแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ประทับใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า หมุนเนี่ยเป๋ไปหมดเลยนะครับแล้วก็พวก หูลิงก์ ตรงเนี้ยก็ยาวไม่เท่ากันนะครับแล้วพอเวลามันยกนะครับพอเวลามันยกปุ๊บมันก็เป๋ คอก็เป๋ไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆคือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเล่นยากแน่นอนนะครับขนาดมือเอ่ออย่างผมบินมา บินมาหลายปีนะครับก็บิน basic พอได้อยู่ผมก็ยังบินยากเลยนะครับ นะครับและยิ่งเป็นมือใหม่ด้วยยิ่งยากกันไปใหญ่นะครับ ลำนี้นะครับก็คือเอาไป เจ็ดพัน พร้อมบินวิทยุ Radiolink เอ ที ไนน์ นะครับไม่ต้อง เอ่อพูดอะไรกันมากเปลืองน้ำลายนะฮะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของฮอลำนี้เลยดีกว่าชุด head นะครับเป็นของ TAROT ดี เอฟ ซี เลยนะครับอันนี้สภาพก็คือผมบอกเลยนะว่าโอเคมากๆนะครับก็ดูก็ดูสภาพก็ใหม่อยู่นะ นะครับชุด head ชุด head TAROT ดี เอฟ ซี ตัวโครงเนี่ยก็จะมีไปอ่าพ่นสี นะครับเป็นแบบ เป็นสีแป๊ดๆเป็นแผ่นอะไรของเขานะฮะ ก็ถือว่า โอเคนะครับเป็นเป็นเป็น frame ตัด นะครับ อ่า servo ยก pitch เป็นของ เอ แอล แซด อาร์ ซี นะครับสามตัว เป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลเนี่ยครับ servo ยก pitch นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ อ่า servo กันหาง เจ เอ็กซ์ Servo นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะตัวละประมาณหกร้อยกว่าบาท นะครับแต่คือก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่ามอเตอร์มอเตอร์เป็นของอะไรก็ไม่รู้ผมเดานะว่าน่ามันน่าจะไม่ใช่ Tarot แล้วล่ะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็น Tarot ดูไปดูมาไม่ใช่ นะครับ ของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> รีวิวกันแบบอย่างนี้เลยนะครับก็ก็อย่างว่านะมันมือสองกันเนาะก็คือ ก็สมราคามันนะครับก็ราคาก็มาแบ่งปันให้กับมือใหม่อีก คนอื่นที่อยากจะเอาไปบินแบบไปฝึกฝีมืออะไรเงี้ยในราคาที่ไม่แพงแล้วก็พร้อมบินด้วย อ่า speed รู้สึกว่าจะแปดสิบแอมป์ตัวใหญ่มากนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยอยู่ทางด้านใต้ของเฮลิคอปเตอร์นะครับ นะครับกำลังก็เหลือๆเลยแหละตัวใหญ่พอสมควรนะครับกล่องก็จริงๆแล้วมันคือก็คือ Ka-Bar เหลืองนะครับแต่คือมันก็ตีเป็นแบรนด์ยี่ห้ออื่นไป นะครับ เนี่ยครับกล่อง แล้วก็สิ่งที่ผมแก้ mechanic อีกก็คือตรงช่วงของชุดหางนะครับชุดหางเนี่ยผมบอกเลยว่าอืมหืดขึ้นคอพอสมควรนะครับ ก็คือพวก link piece เนี่ย ผมต้องมาเช็คก็คือมันฝืบนะครับ คือขันน็อตเข้าไปจนแบบว่ามันกดแน่นไปหมดเลยนะครับ พอมันแน่นปุ๊บ servo มันก็ทำงานลำบากนะครับ ก็เลยทำให้หางเนี่ยมันมีอาการโบกนิดนึง นะครับหางมันจะแบบว่าบึ้ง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 อะไรเงี้ยเป็นจังหวะนะครับ ก็เลยต้องมานั่งแก้ไขเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็คือลื่นแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหางเป็น เค ที ห้าหกห้านะผมว่าปึกกว่านี้เยอะเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็ตามสภาพนะครับตามราคานะครับเพื่อนๆเอาไปแล้วอาจจะไปเปลี่ยนชุดไฟอีกทีก็ได้แล้วแต่นะครับ นะครับอันนี้ผมก็เอามาขายในราคาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็เออเมื่อคืนที่ผมลองดอกจอกก็รูดไปตัวหนึ่งผมก็เลยเอาเปลี่ยนดอกจอกใหม่ตัวหน้าแล้วก็ลองแหวนไปทิมแหวนนิดนึงเพื่อที่จะให้มัน ฟันมันชิดกันนะครับ นะครับ แล้วก็ตั้ง swash plate ใหม่ตั้ง limit หางใหม่อะไรใหม่หลายๆอย่างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้ก็บินได้โอเคแล้วนะครับ กับวิทยุแบบนี้ นะครับก็เออมี canopy ด้วยนะลืมเลย Canopy ก็ให้ตัวนี้ไปเดี๋ยวผมจะใส่ canopy บินให้ดูดูให้ให้เพื่อนดูนะครับแต่ก็ canopy ก็ตามสภาพนะ นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่า เจ็ดพัน ไม่รวมส่งนะครับค่าส่งเท่าไหร่ก็มาคุยกันอยู่เชียงใหม่เชียงรายอยู่ว่าสุราษฎร์นราธิวาสหรือว่าอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ มาเก็บค่าส่งตามความเป็นจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูลำนี้บินเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะบินแบบว่าฮอปนิ่งๆเดินทางแบบว่าสวยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูครับไปครับ อันดับแรกคือก็เปิดวิทยุนะครับตัวนี้จะเป็นโฮนนะครับตัวนี้จะเป็นโฮน ก็คือเราสับโฮนขึ้นมานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับหลังจากที่เราเปิดวิทยุแล้วนะครับ ต่อไปก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้ก็ตามสภาพนะครับก็คือ บินได้ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ ซื้อก้อนใหม่เพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยแหละลำนี้ก็เอาไปฝึกบินได้ผมเซตให้อย่างดีแล้วนะครับ นิ่งพอสมควรนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับเนี่ยครับ รอบตั้งไว้อยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับ นะครับนิ่งเลยนะครับ บังคับง่ายนะครับตอนแรกเนี่ยบังคับไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ เวลาจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับพอก็ไม่เสียการทรงตัวนะครับทรงตัวดีนะครับเนี่ยครับ หมุนอยู่ในแกนนะครับ บังคับง่ายนะครับ นิ่งนะครับบินนิ่ง ใช้ได้เลยนะครับ รอบไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับมือใหม่เอาไปบินได้นะครับ เอาไปฝึกบินเดินทางฮอปนัวๆนะครับ นัวๆนี่มันส้มตำหรือ <laughs> มันไม่ใช่เล่นฮอแล้วนัวๆนี่มันอร่อยอร่อยนะใช่ไหมเพื่อนๆ นิ่งนะครับนิ่ง เนี่ยเวลาหมุนจะไม่เสียการทรงตัวนะครับ เนี่ยหมุนเล่นง่ายนะครับเล่นง่าย เซตให้เป๊ะๆแล้วนะครับ อ่าก็ลองลองดูนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากขาสกีแตะพื้นแล้วเนี่ยเราก็ตัดโฮนเลยนะครับแล้วค่อยเอาคันเร่งลงจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคันเร่งลงโดยที่เราไม่ตัดโฮนเนี่ย มันก็จะดูดลมขึ้นไปข้างบนกดฮอลงไปนะครับมันจะไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เจ็ดพันนะครับลำนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะบินอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ารอบมันจะน้อยไปนิดนึงอันนี้ผมตั้งตึงขึ้นนะครับ เมื่อกี้โทษทีเออเมื่อกี้ผมบินอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับอันนี้ผมตั้งไว้หกสิบนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าอาการบินจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลมแรงด้วยนะครับ อันนี้คือรอบหกสิบ ผมจะไม่ใส่คาโนปี้แล้วนะจะบินโค้งเปล่าอย่างเงี้ยแหละ พอรอบมันมากขึ้นฮอก็จะตึงขึ้นอาการบินก็จะดีขึ้นนะครับ โหดีขึ้นเยอะเลยนะครับนิ่งขึ้นเยอะเลย พอรอบตึงขึ้นก็ดีขึ้นเยอะนะครับพอไม่กระดกกระเดกแล้วดีขึ้นนะครับรอบตึงขึ้น ลมแรง อาการนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจทักมานะครับ เจ็ดพัน นะครับ พร้อมวิทยุเลยนะครับ ก็คือพร้อมบินเลยให้แบตเป็นหนึ่งก้อนเลย แกะกล่องไปแล้วก็ไปบินได้เลยนะครับสำหรับลำนี้นะครับ เล่นเสร็จแล้วดึงแบตตัวฮอก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดวิทยุนะครับ ก็เสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ ครับก็ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบโทร มาเลยนะครับสำหรับเบอร์โทรของผมทางด้านบนนะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ลำนี้ขอนำเสนอเลยนะว่า เหมาะกับมือใหม่จริงๆนะครับ แบบว่าเริ่มต้นแบบว่าราคาประหยัดประหยัดนะครับ ไม่เกินหมื่นนะครับลำนี้ ผมบอกเลยนะว่าโอเคเลยอะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับ คือเราเอาไปเปลี่ยน servo ยก pitch servo กันหาง แต่แต่จริงๆแล้ว servo ยก pitch เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมว่าอาการอาการก็แม่นอยู่นะ ที่ผมบินก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ บิน hop เดินทาง แต่ถ้า สาม ดี เนี่ยผม แนะนำว่าให้ไปเปลี่ยน servo เปลี่ยน speed เปลี่ยน servo กันหางนะครับ ก็จะบินหนักๆได้อีกนะครับ นะครับ แต่ว่าลำนี้นะครับก็ชุดไฟตามสภาพแบบนี้ก็คือ เจ็ดพัน แล้วก็พร้อมวิทยุด้วย ปกติแล้วเนี่ย เจ็ดพัน หรือว่า หกพันห้าร้อย เนี่ยก็จะไม่มีวิทยุนะ แต่นี่คือ มีวิทยุด้วยอ่ะ วิทยุด้วยนี่คือไม่ต้องซื้อวิทยุที่ไหนเลย Radiolink เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับเอ่อเอาไปต่อยอด เอาไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ เอาไปเล่นเครื่องบินปีกอะไรได้หลากหลายเลยนะครับ ก็คือเราแค่ซื้อซื้อ receive เพิ่มหนึ่งตัว เราก็สามารถที่จะเอาไปเล่นอย่างอื่นได้อีก อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบเป็นระบบ S-Bus เลยนะครับ นะครับ อันนี้ผ่านมือเอกสายหมุนรับรองบินดีแน่นอน อันนี้การันตีเลยนะครับ ผมปรับเซตตั้งค่านู่นนี่นั่น บินดีแน่นอน นะฮะเอาไปเลยนะครับ เจ็ดพัน สำหรับลำนี้ เออแล้วผมมาเพิ่มเติมในส่วนคำว่าหมุนอยู่ในแกนเนี่ยหลายคนคงจะไม่เข้าใจนะครับว่า คือมันหมุนอยู่กับที่โดยที่เราไม่ต้อง ควบคุมอะไรเลยเหรอ ก็ จริงๆแล้วก็ต้องควบคุมนะครับ แต่คือก็ไอ้คำที่ว่าผมบอกว่าหมุนอยู่ในแกนเนี่ยหมายความว่าฮอเนี่ย มันมีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการหมุนนะ main rotor ตัวนี้มันจะอยู่กับที่ ซี จี ฮอก็ต้องได้ด้วยนะครับ ซี จี ก็คือน้ำหนักแบบ balance หน้าหลังเนี่ยคือจะต้อง ไม่ก้มตอนเราจับตรงนี้มาเนี่ยคือมันต้องไม่ก้มแล้วมันต้องไม่แหงนจนเกินไปเนี่ยนี่คือพอดีนะครับ ก็คือมันต้องอยู่ในแนวระนาบกับพื้นโลกนะครับ อันนี้คือ ซี จี ได้แต่นี้เราก็ต้องมาตั้งให้มันหมุนอยู่ในแกนก็คือ swash plate มันต้องเสมอกันด้วยนะครับบางคนอาจจะต้องมาจับระดับน้ำนะครับในการ set up นะครับ แต่บางคนก็ใช้ตาเล็งนะครับ แต่ผมก็คือจะใช้ตาเล็งแล้วก็มาบินจริงด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่ามันหมุนอยู่ในแกนหรือเปล่านะครับ ถ้าหมุนอยู่ในแกนก็คือโอเคผ่าน นะครับ แต่หมุนอยู่ในแกนอ่ะเพื่อนๆก็ต้องควบคุมให้ฮอมันไปไปข้างหน้า มาทางซ้ายย้ายจุดมาทางขวา โดยที่มันหมุนตลอดเวลาเนี่ยให้ได้ด้วย แต่ว่าคำว่าหมุนอยู่ในแกนเนี่ยก็คือมันจะควบคุมฮอได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราหันหัวไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยฮอเนี่ย มันจะไม่ถอยหลัง มันจะไม่เป๋ซ้ายไม่เป๋ขวา คือฮอมันก็จะก็จะแทบแบบอยู่เหมือนอยู่กับที่นะครับ แต่มันก็จะมีไหลนิดนึง แต่คือมันก็จะควบคุมง่ายขึ้นนะครับนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคนคือยังไม่เข้าใจว่าคำว่าหมุนอยู่ในแกนนะครับเนี่ยครับผมเลยมาอธิบายให้ฟัง ก็เดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำความรู้ให้เพื่อนๆมือใหม่ด้วยนะครับ นะครับโอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ใครสนใจลำนี้ก็รีบทักกันเข้ามาโทรเข้ามานะครับ ก็ค่าส่งก็ต่างหากนะครับ ก็ว่ากันไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เออคานุปีด้วยนะครับ <laughs>